สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานทักทายพี่น้องอยู่ในป่าคือเก่าแหละจ้ะ ป่าเก่าป่าเดิมนี่แหละจ้ะ ไปหาเห็ดกันมื้อนี้ไปกันหลายคนคือเก่า มื้อนี้เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะมื้อนี้ แปดเก้าคนพู้นแหละจ้ะ ไปจ้าม่วนๆนำกันมื้อนี้ เบิ่งจ้าพี่น้อง เห็ดปีสองพันยี่สิบนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆขาวๆ กำลังตากินทั้งนั้นเลยจ้า จะแม่นใหญ่คักดอกนี่ค่ะพี่น้อง เมิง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 คู่นี่ ใหญ่ใหญ่อวบอวบพี่น้องอ่อนซ้อนนำแน่ เมิงจ้าพี่น้องจ้าเมิงดอกนี่ขาวอวบงามขนาดเลยจ้ากำลังโผล่จ้าพี่น้องจ้า เมิงเมิงเมิงงามบ่จ้า อุ้ยสองดอกติดกันเลย อือหือเนี่ย อือหือ พี่พายน้องเจออยู่ เจอสองดอกกำลังงามเลย เก็บไปเรียบร้อยแล้ว จัด
โอ้ย
ตัดเลย โอ้โห สวยมากเลยพี่กบจ๋า
โอ้
โอ้โห
โห โอ้โชคดีโชคดีโชคดีอุ้ย
เนี่ยเห็นไหม อือหือ
โอ้
เอาถอนขึ้นแล้วค่อยตัดเลยจ้ะ อือหือ
อื ม
เดี๋ยวจะหาให้
เออ
เดี๋ยวจะหาให้อือหือ
เดี๋ยวหาให้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีก
ว้าวสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยสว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 ย
เมืองจ้าพี่น้องจ้าดอก น้อยๆตะมุตะมิกำลังตักกินทั้งนั้นเลยจ้า หวานหวานพี่น้องดอกอ่อนๆแบบนี้
ดู
อืม อืมกำลังโผล่ มันกำลังโผล่ อืม กำลังโผล่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ มังจ้ะ ซ้ำดอกติดกันเลย งามบ่จ้ะ โอ้ยพี่น้องมึงดอกนี่ ไงคัก ทั้งใหญ่ทั้งยาวโอ้ยปาติโท โอ้ย พี่น้อง อือหือ คู่กันเลยจ้าดู โอ้โหดอกนี้พี่น้อง อือหือ มาแบบคู่กันเลยนะโอ้โหมึงขามันพี่น้อง เอาปิดไว้ปิดไว้ มึง ไปจ้าพี่น้องพากันเบรกกินข้าวเที่ยงกัน ป่าแตกแท้ๆมื้อนี้
ในถาดขวดไวน์ดิ
มาเด้อกินข้าวปลาเด้อ
เขียว
อ่ะน้องเล็ก แก้วน้องเล็ก
พี่ไม่มีแก้วเหรอ ก็นี่ไงของเธอ พี่จะคืนแก้วให้เธอแล้วพี่จะดื่มอันนี้
โนโนพี่ดื่มเลยค่ะ
เออ
แล้วจะถามว่ายุนสูได้โทรหาไหม
โนพี่ดื่มอันนี้ในขวดล่ะ เธอเอานี้ ไป
no no ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวให้น้องเล็กมันเอาไป
นะไปมาก
อ๋อ
หากาแฟ
มาเด้อมากินข้าวป่าพี่น้องเทิงแซ่บเทิงฮากันมื้อนี้ม่วนคักขนาดเลยจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้คนบางคนนั่งเป้ากางเกงขาด หัวเราะกันแตกป่ากันจ้าพี่น้องม่วนกันคักขนาดเลยมื้อนี้ ม่วนๆนำกันจ้าพี่น้องตามประสาคนไกลบ้านกันจ้า
ไหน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 ขอขอดูเป้าแตกหน่อยดิ
มือถือไปไหน
ยังอยากดูอีก
เออแตกจริงว่ะ โอ้ลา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 
จ้า จั่งใดก็ฝากกดไลก์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวอีสานนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ